ใน หนึ่งร้อย ใบนั้นก็จะประกอบไปด้วยสาม type หลักๆ เมื่อ กี่สิบปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันยังตัดทรงนี้กันอยู่เลยนะ สุดท้ายแล้วก็จะกลับไปหาความคลาสสิกความวินเทจอยู่แล้ว ยิ่งทำยิ่งสวยเนาะการ์ดดราก้อนบอลของโอเดนย่าเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะการ์ดจากขนมโอเดนย่า part สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นแถมฟรีการ์ดดราก้อนบอลภาค จี ที นั่นเองนะครับ ก็มีทำคลิปสั้นคลิปยาวไปบ้างแล้วในช่องก็ไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกันสักสามแพ็คแล้วกัน แล้วเดี๋ยวที่เหลือผมจะมาอาจจะทำคลิปยาวแบบที่ทุกคนกำลังดูหรือจะทำคลิปสั้นก็รอติดตามไว้นะแต่ว่าจะแกะให้หมดทั้งลังนี้อยู่แล้วนะครับหนึ่งลังก็มีแปดแพ็คนะครับแพ็คละแปดซองนะครับขนมณวันที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านทุกคนแล้ว รอบนี้ก็จะมี เอส เอส อาร์ อยู่สองแบบหลักๆนะก็จะมี เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สอง นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูดิว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะครับผมเล็งไว้สักอยากได้ ที อาร์ สักใบเนาะก็เดี๋ยวมาดูดิว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะสำหรับในคลิปนี้และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า เราจะได้ การ์ดอะไรกันบ้างครับในคลิปนี้ผมตั้ง mission ไว้แค่ขอสัก ที อาร์ สักใบหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับไปดูกันเลยครับ โอเคสำหรับตัวขนมก็ เหมือนเดิมนะครับหน้าตาแบบนี้เป็นขนมห่อทองโอเดนย่าในตำนานนั่นเองนะครับสำหรับการ์ดดราก้อนบอลก็เดินทางมาถึง part สามสิบเอ็ด แล้วนะครับทุกคนเอ่อระดับการ์ดต่างๆก็จะเรียงไปตั้งแต่ promo normal rare double rare triple rare secret rare secret platinum และ เอส เอส อาร์ ที่ผลิตแบบละหนึ่งร้อยใบมีสองแบบรวมเป็นสองร้อยใบในโลกเท่านั้นนะครับแต่ว่าความพิเศษของ เอส เอส อาร์ มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับทุกคนสำหรับ เอส เอส อาร์ มันก็จะพิเศษกว่า part อื่นๆนิดนึงนะครับมันจะมีเอ่อสาม type ใน เอส เอส อาร์ อีกทีหนึ่งก็คือพิเศษในพิเศษเนาะมีหนึ่งร้อยใบนะครับแปดสิบใบจะอยู่ใน เอส เอส อาร์ Limited นะครับเป็นโฮโลแกรมปั๊มทองลายเรียบนะครับแล้วก็อีกสิบเอ็ดใบก็จะเป็น เอส เอส อาร์ Prime นะครับการ์ดโฮโลแกรมปั๊ม pink gold ลายกระจกมีสิบเอ็ดใบต่อหนึ่งแบบนะครับประกอบไปด้วย run number ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ ไปจนถึงหนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็พิเศษขึ้นไปอีกนะครับเป็น เอส เอส อาร์ Exclusive นะครับการ์ดโฮโลแกรมเงินลายปีซึมมีเก้าใบต่อหนึ่งแบบนะครับเฉพาะเลข number หายากสุดๆก็คือเลขเบิ้ลนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองสอง ศูนย์สามสาม ศูนย์สี่สี่ ศูนย์ห้าห้า ศูนย์หกหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์แปดแปด และ ศูนย์เก้าเก้าทับหนึ่งร้อย ในหนึ่งร้อยใบนั้นก็จะประกอบไปด้วยสาม type หลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวขนมกันเลยดีกว่าละกันนะครับว่าแจ่มแค่ไหนนะรอบนี้เราจะได้การ์ดอะไรบ้างรอบที่แล้วคือเกลือไปแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะครับรอบนี้ก็จะมีโพยนิดนึงนะผมมีเปิด iPad ในเพจ Big Head เขาดูระดับการ์ดด้วยนะครับเมื่อกี้ที่อ่านให้ฟังเนาะแล้วก็จะมีพวกระดับต่างๆนะครับตั้งแต่ normal ไปจนถึง เอส เอส อาร์ นะนี่ระดับของตัวการ์ดอยู่ในเพจของ Big Head นะครับก็ตามนี้เลย นะครับทุกคนไปดูกันได้ ระดับประมาณนี้อันนี้เป็นโพยของผมนะครับ แล้วก็ตัวขนมนะเดี๋ยวผมจะแกะเอ่อสัก สองถึงสาม แพ็คแล้วกันเดี๋ยวขอดูเวลาอีกทีมันจะนานแค่ไหนนะครับอ่านี่คือตัวขนมเนาะจะขอปรับกล้องนิดนึงอ่านี่เป็นตัวขนมนะครับ ห่อทองที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันนะผมลืมบอกนะครับอันนี้เป็นขนมที่ทาง เอส พี อาร์ Food หรือทางโอเนย่าเขาส่งมาให้ช่อง BoomSteiger Review อันนี้ก็ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะครับที่นึกถึงกันตลอดนะครับผม เอ็น เอฟ ซี อยู่แล้วนอกจากเขาส่งมาให้ผมผมก็เสียตังค์ซื้อเองนะถ้าติดตามมาในช่องคลิปสั้นอะไรพวกนี้ผมก็มีไปตามเซเว่นแถวบ้านมาอยากร่วมสนุกนะครับเผื่อจะได้ เอส อาร์ กับเขาบ้างนะครับก็ยังไม่ได้ โอเคอ่ะอันนี้คือตัวขนมก็หนึ่งแพ็คมีแปดซองนะครับเดี๋ยวขอเอาออกมาเลยแล้วกันนะครับลืมมาเล่าให้ฟังรอบก่อนๆแล้วก็มีแกะไปบ้างแล้วเนาะอย่างอันเนี้ย ผมก็มีแกะได้อันนี้น่าจะเป็น เอส พี มั้ง เอส พี สักแบบหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างหายากพอสมควรนะสูงกว่า เอส อาร์ อีกมั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เอส พี นะไม่รู้เหมือนกันคิดว่าใช่นะครับเป็นโกคูกับเทพเจ้ามังกรอันนี้เป็นภาคเด็กเนาะแต่ที่เราแกะกันจะเป็นภาค จี ที ลักษณะการจะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็แกะได้ในคลิปสั้นมานะครับน่าจะเป็น อาร์ อาร์ นะครับสำหรับดาวดำสามดาวอันนี้นะครับก็จะมีอันนี้อีกอันนี้เป็นพวก double rare หรือ rare ธรรมดานะครับเป็นไอแมวคารินนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะพวกอันนี้กันนะครับเป็นขนม part สามสิบเอ็ด ของทางโอเดนย่านะเขาก็จะ run ต่อมาจาก part เดิมตั้งแต่สมัยก่อนยุค เก้าสิบ นะครับเขาก็กลับมา reproduct ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนี่แหละที่เขา reproduct แล้วมาเปลี่ยนชื่อเป็นโอเดนย่านะครับผมตัวขนมก็หนึ่งซองซองละยี่สิบบาทนะครับณวันนี้ที่เซเว่นใกล้บ้านทุกคนมีขายแล้วนะครับถ้าอยากจะมาลุ้น เอส อาร์ เหมือนที่ผมกำลังลุ้นอยู่ก็ไปจัดกันได้ตามเซเว่นใกล้บ้านทุกคนเลยเดี๋ยวผมขอแกะตัวการ์ดออกมาก่อนแล้วกันนะครับ โอเคแกะเรียบร้อยแล้วนะครับตัวซองก็หนึ่งแพ็คมีแปดซองก็จะซองละสองใบนะครับผมชอบโกคูร่างสี่ที่สุดละเฟี้ยวมากตัวซองก็เป็น Dragon Ball จี ที แถมฟรีการ์ดสองใบ โอเดนย่านะครับแล้วก็เป็นโกคูเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับแล้วก็ผลิตประเทศไทยนี่เห็นไหมเป็น product ของประเทศไทยนะครับลิขสิทธิ์ต่างๆของโทเอะแอนิเมชันนะครับก็จะมีพวก เอ่อวันพีซมั้งน่าจะเป็นค่ายเดียวกันนะครับ การ์ดระดับต่างๆก็เขียนบอกอยู่ด้านหลังด้วยนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแบบนะครับหายากพิเศษ เอส เอ็น อาร์ สองแบบพิเศษปั๊มทอง เอส อาร์ ปั๊มเงินนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ not for sale นะครับเป็นปกติเนาะของแถม ซองแรกนะครับเราได้อะไรบ้าง ปึ๊บ วิดีโอนะครับแล้วก็ใบนี้ จึ๊บไปเราไปต่อกันในซองที่สองเลยแล้วกันนะครับ ยังเกลืออยู่โอ้ยซองนี้โคตรเท่เลยสวยมากโคตรสวยเลยนะครับทุกคน อ่ะอันนี้ผมขอเอาไว้ก่อนนะครับขอแกะซองอื่นก่อน ใบซ้ำ นี่ เอ่อรอบที่ผมเคยแกะไปผมเคยได้ holo สองใบด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าเอ้ยได้แล้วมันจะไม่ได้อีกนะแต่ก็จริงๆก็ไม่ได้การันตีนะว่าหนึ่งแพ็คเราจะได้ holo ทุกแพ็คนะครับทุกคน ชึบอะไรวะเนี่ย ดอนเคีย ตัวนี้ซ้ำสามใบแล้ว สองซองสุดท้ายนะครับฟึบชึบ มิสเตอร์ซาตาน และซองสุดท้ายในแพ็คที่หนึ่งของเรานะครับดูดีว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ปั๊บ Starship และ ใบเดิมนะครับแหมซ้ำเยอะจริง ขอดูใบนี้ก่อนแล้วกันนะใบนี้เป็นมิสเตอร์ซาตานนะครับแต่ใบที่เราได้นั้นก็คือ อ่ะอันนี้น่าจะเป็น double rare นะครับแต่จะได้ใบไหนนั้นทำไมมันเหมือน ทำไมมันเหมือนอันนี้จังวะ ทุกคนใช่เลยใช่เลยใช่ใช่ไหม <laughs> โอเค อันนี้สามลูกใช่ไหม ส่วนอันนี้ล่ะปึ๊บอันนี้เป็นห้าลูกนะครับ double R เช่นกันนะครับ เออเอาสิ <laughs> ผมแกะมาเนี่ยสำหรับ part จี ที ผมยังไม่ได้การ์ดอื่นนอกจากการ์ด ลูกแก้วมังกรเลยนะทุกคน โอเคอ่ะไปเราไปต่อกันอีกหนึ่งแพ็คกันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มันจะมีแคมเปญพิเศษอยู่นะทุกคนเก็บลูกแก้วมังกรนะมันจะมีสองแบบนะลูกแก้วมังกรสีดำแบบนี้กับลูกแก้วสีอะไรนะสีเงินหรืออะไรอย่างสะสมครบเจ็ดลูกแต่ต้องแยกประเภทนะสามารถคะแบบได้จะเอา rare ที่เป็นปริซึมหรือจะเอา double rare แบบนี้เอามาคะได้ครบเจ็ดลูกเอาไปแลกการ์ดพิเศษได้นะครับสำหรับ แคมเปญนี้ก็เฟี้ยวมากๆของที่ไปแลกมีจำกัดด้วยนะทุกคนก็รีบสะสมให้ครบแล้วก็ไปแลกกันนะโอเคตัวขนมก็เดี๋ยวแกะให้ดูด้วยตอนนี้ก็หิวแล้วเช่นเดิมมีสาหร่าย เยอะแยะเป็นอบนะไม่ทอดด้วยนะครับนี่ ฟังเสียงได้เลยทุกคน ขนมก็เป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะอร่อยเดี๋ยวค่อยมาต่อกันเดี๋ยวเราขอแกะการ์ดก่อนอ่ะอันนี้ผมลองทีละ สี่ก่อนแล้วกันนะครับแพ็คที่สองซองที่หนึ่งนะครับทุกคน อ่ะเกลือ ปึ๊บทรังโอ้อย่างเท่ทรัง สองล่างทรังนี่ สังเกตดูทุกคนลองดูทรงผมเมื่อ กี่สิบปีที่แล้วนะครับปัจจุบันยังตัดทรงนี้กันอยู่เลยนะเออลองคิดดูว่ามันเฟี้ยวแค่ไหนจริงๆมันก็ back to basic เนาะ สุดท้ายแล้วก็จะกลับไปหาความคลาสสิกความวินเทจอยู่แล้ว ยังยังเรายังไม่มี holo ออก ไปกันอีกสี่ซองต่อเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะ ผมยังไม่ได้การ์ด holo ที่เป็น character เลยสักใบ <laughs> แกะมาทั้งหมดสามแพ็คแล้วทุกคนคิดดูคนเรามันจะเกลืออะไรขนาดนั้นถูกปะเออเราอาจจะ ไม่เกลือก็ได้ใครจะไปรู้ชึบอ่ะอีกสี่ซองในแพ็คที่สองของเรานะครับทุกคน ปึ๊บทรังแล้วก็ บูมานะครับ อ่ะโกคูนะครับ ใบนี้ล่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะทุกคนแปลกๆแปลกๆใบนี้ไม่ใช่ double rare ไม่ใช่ rare แล้วดูดิว่ามันจะเป็นอะไรนะครับเท่าที่ดูน่าจะเป็นฟอนต์เงินนะครับปึ๊บอะไรวะเนี่ยโอ้ รังสีปะเนี่ยปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเป็นโกคูกับเวจิต้าครับอันนี้มันระดับอะไรการ์ดโฮโลแกรมปั๊มเงิน ที อาร์ นะครับอันนี้เป็น ที อาร์ นะครับอย่างที่ผมตั้งใจไว้ได้แล้วระดับ ที อาร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับเป็นโกคูกับเวจิต้านะครับร่างลิงเนาะโคตรเท่เลยทุกคนอืมถ้าเป็นปั๊มทองจะเป็น เอส อาร์ แต่ถ้าเป็นปั๊มเงินจะเป็น ที อาร์ นะครับโหแต่สวยจริงทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่องดูความสะท้อนแสงของมัน อื้อหือ สุดจริงครับทุกคนโคตรเฟี้ยวเลยยิ่งทำยิ่งสวยเนาะการ์ดดราก้อนบอลของโอเดนย่าเนี่ย ต้องชมนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องอะเมื่อกี้เปิดมาตกใจนึกว่าแบบระดับแบบแรงๆออกอ่ะอีกสอง แพ็คนี้เราไม่น่าได้แล้วมั้งจริงๆ mission ผมครบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันนะครับปึ๊บ เป็นจีจี้ อันนี้เป็นน่ารัก อันนี้ก็เป็นโกคูที่เราแกะได้ไปก่อนหน้านี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกันอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันเนาะทุกคนตามที่ตั้งใจไว้ตอนแรกแพ็คที่สามนะครับมาเรามาต่อกันแพ็คที่สามเลยแกะกันทีละสี่ซองเหมือนเดิมไหม สี่ซองบนก่อนแล้วกันนะครับนี่คือถ้าแพ็คนี้ผมได้ลูกดราก้อนบอลอีกที่แบบไม่ใช่สามลูกกับห้าลูกแล้วเป็นสีดำเดี๋ยวผมไปตามล่าเลยผมจะไปหาซื้อครบแล้วเดี๋ยวจะไปแลกการ์ดพิเศษสักหน่อยนะครับถ้าจะได้บ่อยสักขนาดนี้แล้วแล้วก็นะ <laughs> เดี๋ยวขอแวะโดบขนมแป๊บ อร่อยแล้วยังมีของแถมเลยครับทุกคนเริ่มกันในแพ็คที่สาม ซองที่หนึ่งนะทุกคนผมว่าผมชอบร่างสี่ก็มาเลยมาคู่เลยเนาะ <laughs> ก็หั่ง การ์ด normal นี่ผมก็เก็บนะทุกคนเก็บใส่แฟ้มอยู่เออเก็บครบๆก็เฟี้ยวไปอีกแบบนะครับ ใบนี้น่าจะสามสี่ใบละ โอเคมาแล้ว ชึบอะไรวะเนี่ยมุชิมุชิอ่ะอันนี้เป็นขอดูแป๊บ อันนี้ไม่ใช่แบบการ์ดสูงๆแน่นอนปึ๊บเป็นซูเปอร์ไซย่าเวจิต้านั่นเองนะครับโอ้โหอันนี้เป็นแค่ระดับ rare double rare จะเป็นลายไข่ปลาอันนี้จะเป็นลายปริซึมนะครับก็คือแค่ rare ดูแค่ rare เลยครับระดับ rare ยังสวยขนาดนี้ทุกคนเตะตามากส่วนตัวผมชอบอันนี้เป็น double rare แต่อันนี้เป็น rare ผมชอบลายนี้มากกว่านะผมว่ามันคลาสสิกกว่า rare ครับทุกคนก็จะมีเขียนเอ่อ Number บอกแล้วก็จะมีเขียนจะมีเขียนอยู่ Dragon Ball Part สามสิบเอ็ด นะครับ Dragon Ball จี ที by ODENYA นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมดานะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาที่เหลือมาแกะให้หมดเลยเหลืออีกสี่ซองนะครับ แล้วก็รวมซองนี้ยังไม่ได้แกะ
A few moments later.
โอเค มาเหลืออีกห้าซอง เมื่อกี้ผมแกะทีละสี่เนาะ แล้วก็ได้ฟอยล์ตั้งแต่ใบที่สาม ก็รวมอันนี้ก็เป็นอีกห้าซองไปเลยนะครับ มาห้าซองสุดท้ายเดี๋ยวผมแกะทีเดียวเลยแล้วกันนะครับทุกคนห้าซองเนาะ อ่านี้เป็นมิสเตอร์ซาตาน ปาปายาแมน แอนดรอยหมายเลขสิบแปดตอนแก่เนาะ แก่ได้ด้วยเหรอหุ่นยนต์ โกฮัง มิสเตอร์ซาตาน และก็ สองใบสุดท้ายเป็นเกลียนะครับ นี่ตามนี้การ์ดที่เราได้ในคลิปนี้ก็จะมีเอ่อใบแรกเป็น double rare ดาวดำห้าดวงเนาะ นี่วิบวับวิบวับ double rare เนาะแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ ที อาร์ นะครับ triple rare นะครับ ก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่าร่างสี่นะครับ โคตรสวยเลยทุกคน โกคูกับเวจิต้านะครับ ผมชอบมากเลยอะ มันเป็นปั๊มเงินเนาะเป็นปั๊มเงินเนาะเขาเรียกว่าระดับ ที อาร์ นะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊มทองก็จะเป็น เอส อาร์ นั่นเอง จะเป็น art เดียวกันนะ และอันนี้ก็เป็น rare นะครับ เป็นซูเปอร์ไซย่าเวจิต้าแต่แบบโห โคตรสวยเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อนะการแต่งตัวในเรื่องดราก้อนบอลปัจจุบันคนยังแต่งกันอยู่แล้วก็ยังเท่อยู่เลยเนาะกลายเป็นร่วมสมัยไปได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในการแกะการ์ดดราก้อนบอลภาค จี ที กับขนมโอเดนย่า part สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็ณวันนี้ เข้าเซเว่นใกล้บ้านทุกคนแล้วก็ไปจัดกันได้นะครับ ราคาซองละ ยี่สิบ บาทนะครับ แนะนำให้ดูในแอปเซเว่นเช็คก่อนก็ได้นะว่าเออหน้าร้านมันมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีหรือไม่ก็ลองถามพนักงานดูก็ได้นะครับ คือการ์ดมันสวยจริงๆทุกคนแล้วก็ทุกทุกซองมีโอกาสลุ้นการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ ที่แบบโคตรจะหายาก หายากในหายากมีแบบสาม type ใน เอส เอส อาร์ อีกนะครับทุกคนก็ไปจัดกันเถอะ คิดซะว่าซื้อขนมมากินแล้วกันเนาะแล้วก็ได้การ์ดเป็นของแถมด้วยนะครับ ไปซื้อกันเถอะเนาะอย่าคิดมากเลยนะสำหรับการ์ดโอเดนย่า part สามสิบเอ็ด อันนี้คลิปสั้นมีแน่ๆครับแต่ถ้าคลิปยาวเดี๋ยวขอดูก่อนนะก็ประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และชอบการ์ดโอเดนย่านะครับแล้วก็มีเสริมนิดนึงหลังจากนี้ครับถ้าเขามีเปิด pre-order อะไรผมอยากให้ติดตามเพจของขนมโอเดนย่าไว้นะครับเผื่อเวลาเขาเปิด pre-order อะไรอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปก็คือถ้าเรา pre-order ส่วนใหญ่มันจะได้ของแถมได้การ์ดพิเศษได้การ์ด promo อะไรพวกนี้นะครับอันนั้นก็แบบหายากไปอีกนะทุกคนผลิตแบบจำกัดด้วยนะอยากให้ทุกคนไม่พลาด ของดีๆแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนสนับสนุนสินค้าไทย product ไทยแบบนี้ครับเขาจะได้เอาของลิขสิทธิ์แบบนี้มาให้ทุกคนเสียตังค์กันเรื่อยๆเลยนะประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากช่อง BoomSteiger นะครับเจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ